กะตะคราสบายดีและสวัสดีท่านพี่น้องบูชาคนสุดคนยินดีต้อนรับทุกณ่องมาทำบรรณาเก่าทุกคนเลยสบายดียามแรงยามขำทุกคนเลยตอนนี้กะประมาณหกโมงทุกนะคนได้ขำละคนตกวันนี้ไว้ที่อปออหาละแรงกันเลยไม่ได้ออกหาละแรง,งทุกคนเลยคนตกตั้งแต่กินเขาอิ่มแล้วคราวนะึงคนเทลงมาเลยวตู้ลึกได้ไก่คือใจพันแก้วแล้วเนาะฝนนี่เนาะ <laughs> มาดื่มมาเต้นโต๊ะบ่ฝนเอื้อนนะฮะเราก้านเออฝนเอื้อนนะฮะเราก้านทนเลยอ๋อแต่ตอนนี้บันได้เทนแห้งปันไดกำลังพอดีลิ้นน้ำว่าราการลิ้นแง่แงรอถ่ายฝนเอื้อนก็ จะพากัต่อกหาเราก้านแสดงคนนี้คนพามากเลยฮ่าฮ่เทิงพี่ขบเทิงพี่ยเทียงเนาะเทียงกว่าเทียงดอกเนาะถึงเทิมมันจะเบิ่งนี่ถ้าฝนมาแห้งก่อนฝนยาก่อนเนาะโดนฝนก่อนโฝนฟองฝนแห้งดิจะถึงมาฝนตกทำในพานแล้วรอถามใบฝนเศร้ายากเที่งตกหนักหนานอนเลย โอ้อะตอนนี้กับฝนฟ้ากับถือว่าเศร้าเลย,ยคนนี้เขียมพร้อมเลยอันนี้ฟ้าออกไปหาเรกาการกอนคนนี้จากในพานพป่จะพาไปทางไหนแล้วมามาคนรุ่นกันแรงเป็นคนเลยเลาะตามริมด่านคนเลยตามแรด่านรอบนี้นะบอบ่ได้ลงข้าดงตึบนาไปในดอกคนนี้ตามแร,ร,ร,รด่า,ดนา,ดนนา,ดานออกมาถือว่าไก่เติบเลยทุกคนนี้ประมาณมกิโลปายนะแต่ยังบ่หอด มองเป้าหมายที่ผ่านแก้ียวบนห็นกับองไมนะ่จะรอการไปตามได้ดแดนนี่แหละยามนี้มีเสียงเขียดอ,อ,อย่างอึงห่องยาเลย อันนี้เคลื่อนกกใหม่เงี้ยไงน้ำนองก็เยอะกลบมาแล้วฝนหอยมันกิ่นเนาะโอ้กินหลายคนน้ำนองมันกินแกนมันคนนั่นอ่ะเปรนั่นหอยเบิองหอยใหม่ๆกินเมื่อคืนนี่กลิ่นวันนี่แต่มื่อนี้ยมึอเข้ามาในบูเขาแล้วหนาที่เขากับหนาที่เด็กกลิ่นใบใบโมงปพผู้ เดือนแก้งกบนกบหมางน้ำนองเยดือดานมาหน่ก็หอกกัเขาได้นี่อามนขีดละเมาเลยคนเลยเลาะขม้าเลยค่ะบอเจอบอพ่อ้อแต่ก็บอถอยอีกคนนลย หลอกปวงตัวอีกหาหลอกวงมุมไหมครับ น้ำหมูกับกลมๆไปลงที่ปแ้วยหาทางออกก็บมกได้ <c oughs> ตอนนี้หูจักแล้วบ้านนี่หูจักจุดเลยทะแลกก็พากันงงหลายเติบมันเลยเขาก้มแหนมหอยไปดิบ้านเงยขึ้นมาแบบเป็นสลวินเจอหูจุดดนะ้วยกลางคืนบวเครื่งเว้นแต่นนี้หูจักแล้วบ้านนี่ตากับพักผอนก่อนจะเลกันหน่อยเจ้าหาเลาะต่อมัน มันดีนบางยานคนพากันมาเจอนะมันตื่นก่อนมันเห็นก่อนนะว่ามันแลงหมาอนนะมันหมดลยพักไงนะพักไงเลยคนนี้ซุดไงมึงนะเสียดายขนาดคนเลยพลาดแล้วพลดแล้วมาหอดแคมพอดีบ่ายโมงปลายเลยคนนี้หอดแคมนะเนะลอกมาโอ้โหหาวจน ขาดม <หา S 1> ัดแข่งขาจนลาทุกคนเลยน,นา,านพาเลาะขนาดห่อผู้เนะพ่ <c oughs> หอหมูพ่หอหมูตัวหนึ่งคนเลยหากเป็นหมูหมูตัวเดียวมันโอกาสน้ายคนนะหมูตัวเดียวนะหมูโทนหมูโทนใําเนาะเบิง้งนะครับ100ลอยโลเบิ้งหอยมันเนี่ยได้อยู่ลอยโลโเลยหมูตันใ่า่อีลีป๊อต่อพอดีย่างไปประมาณห่างกับหม่องหมูอยู่ประมาณห้าเินเมตรถึงนทางก่อนเลยปุ๊บไปโลด เสียงต่ำไม่เออไปไปเบิ่งสิปอหอยมันแหลนคนนคีน่มันเห็นแสงโคมคนนี่หมูมันเก่งสนามเลยหมูตัวนี้นะตอนมันนี่อ่ะอะไรกับคนแหละพังมืออื่นคนนี่มืออื่นจะค่อยวาก,กันใหม่เคนในหาพักกันนอนทัก่อนกเดมันจะเศร้าเจอกันคนนี่กลับตะไคร์สบายดีไปน้อนบดสุขทุกคนสบายดียามเศร้าทุกคนยังตีขี้ขงไปไทยยังบ่ได้ทุกคนนี่ฝนตก แต่มือมามาหอดปอกมือหนึ่งแจ้งมากห้ามเลยเลยฝนก็จะออกไปไหนก็ไ่ได้ตอนนี้ก็บอกผ่านแก้วไปหารัดเศร้าอยู่กันยังบ่ไปเพิ่นนี่ก็ได้ยังนอนอู้ยังอุ่นโยฝนตกลินฝนตกลินเนาะฝนตกลินมันอลไจะไปผู้ดีผู้ดีนอนสบายมันเนี่ยฝนตกลินมันเนี่ยนี่กาฟังเมืองฝนวะวะจะนอยก่อนคนนี้เอาไปซอกหาเราลอยแหละแล้วพอได้มาเนีปันเศร้าบ่มีแนวกินได้มืนอีห่ได้ก็เมืนอไ่ไง ถายฝนเศร้าหน่อย,อยก่อนไปออกเดินทางคนเลยฝนก็นให้ฝนยามวยยาแล้วฝนนี่บัว <c oughs> ได้แนวกินปั้นเศร้าได้ไหมคนนี้หาอยู่ในกินก่อนฝนตกนี่อ่านแก้วเขละลงไปทางอันเพื่อนพ่อหมูเขาละสถาบันเป็ที่โลภไปเต็มลงอ่อนลุ่พูนะหมานแล้วหมานแล้วคนเล้ จัดกระเล่นกระเล่น <c oughs> บนลายเลย <c oughs> หาหนื้อกินแล้วบริสุทอิ์คนนี่ห,ยหายิงนกยิงหนูยิงกระหลอก,ก็เล่นไปแล้วประเด็ดนปันเศร้าคนเลยกระเล่นตัวหนึ่งเลยนี่มานละไปเลาะ่อ,อเรามาเจอดานน่านแะล้วนะ ลงหุมพูขึ้นมาค่อยหมั่นใจเนี่ยฝากด่านนี่ไปแลวพู มาแล้วทุกคนกล็ลอกแก้มแดงต่อของยานเนี่ยโอตโต์ปดใหญ่นี่ตัวใหญ่สุดนี่กล็ลอกแก้มแดงตัวนี้ทางทางเพื่อนว่าการโต้กันไนทุกคนลกเลยหรือว่าก็ลอกแก้มแดงเดียวกันนู้นนี่ตัวกระไน เลยทนได้คนน่ะนะตัวตะว่าใหญ่ใสุดนะตัวนี้นะหางพัวเลยาาสุดเถกคนนี้ กระเลนมเจะไปสอง สอบอีกเล็กน้อยกันเธอเพิ่พอได้ตืมคนเลยตอนนี้ก็ประมาณหมู่เก้าวงปลายแหละฉันนี้จะได้กลับแคบนะคนหาเหล่ออีกเล็กน้อยก่อนเธอได้เพิ่มคนเลยเธอมานเพิ่มอีกเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้วเห็นมัคซตบาทนี่ตกลูกพู้หูหลูกผู้นี่ เก็บอีลุมพ้นนเ่ยตกลุมพ้นคนี่ก็ตกปร่อยด้วยคนีลยฝนตกเลยนกกระตงหางเงาเลยเดียบร้อยเลยนี่สำเร็จจัดไปแต้มที่สามคนเ่ยสามแต้มเลยไปหลบอีกน่ายคนเลยผ่านเจถถาเลยโหยนานมาแท้พะามืนนี้เขาออกสวยเนีมันนี้นะฝนตกรัดเศร้านี่ประมาณแปดโมงครึ่งจะขเดี๋ยวออกจากตูบนะก็มันี่ อันนีใส่เวลาสวยนะในส่ใจกรรมคเแขมระดับ12โมงหาบายโมงเลอไ,ไปต่อ,ตอ หาทางที่ขึ้นทึงด่านหอยเจีเลาะกลับแล้วพันนี่สวยเลยจะในพันเก้ยวถาทา,ทางปิดสีงฟังนนี่ลุย <c oughs> ทางขึ้นกนเลยซอกหามองมันเนินๆจังหน่อยก่อนฮอตแคปนะคนหนึ่บืนขึ้นพูงครับพูดหนึ่ง ลึกสันนในหลีหลอโอเคเอาเงาพุดธมาฮอดกะในพานมาฮอตละเดี๋ยวว่าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำแล้วทิพย์ร้อยหลามเขาก็แล้วละพอฝนมาฮอดแต่เหงก็มันไงก็ทำหากมาฮอตไงเดี๋ยวนี <imen> ้ก he ็ประมาณมีอยู่ประมาณจังโมงเดี๋ยนี่มื่อสิเอ็ดโมงหรอบอกสิบสองโมงเดี๋ยวนี้เขาเนี่ยโอ้ต้นวัดที่ผักแล้วบริพอย่างบริพพันธ์วันนี้นะพอแต่ฝน พ่อจะฝนมีเพอไม่เพาะไปกับไก่ประดัซ้ำมือทำบิดนะหลามเขาก็แล้วงที่ร้อยเนาะผลงานมาเศร้านี่เขาอะไรสามเต้มคนเล้ก็ทำไม่แล้วเขากระนตัวหนึ่งนกตัวหนึ่งกับกระเล่นตัวหนึ่งก็ได้ปันเศร้าอ่ะให้ยูให้กินคนเนึเขากินน้ำแล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านมาเลยพักพรสักก่อนแล้วจะมาลุยใหม่คนหนึ่ง ยังโบยอมเลยยังโบทอดถอยทนเลยๆนะบได้โบได้บอกสามซอกเลยโบมียอมทนเลยมาตลอดนะถึงเฮาโบได้กับทีมงานได้ก็ยังดีทนเลยไปหาเหินเอาน้ำก่อนเออตีกระบอกก่อนนี่หาโคชุกอยู่ทุกคนได้กลิ่นยัวโาทำไหม่ะจีกระบอกก่อนจีกระบอกเลยกับบ้านแบบนี้คือบอลทำคือบโบทเว้านั่นแหละทุกคน บ่มนนี้กมือน่ะหาก็ได้สามเที่ยวเจอได้เลยพมันเจอได้เลยรถไม่ยออังเราดูนสองไมีสูงบ่มานกับให้มันบ่มานไปกันแต่ตัดสัดน้อยได้กิ่นในตรงนี้พูนยาเมากินมากระบ,บกพูนเมื่อกินกระบบกกรกกำลังมันมันไ่ได้สอั้งอย่างไรเต็บเต็บเต็บ,ตบยังสีมาลายเธออยู่เฮาสายนี้บยุย่านเอามันคนหากินไปได้เลยเดี๋ยวได้มู่้าเฮานี่บ่มีมู่มันเงามาพอดีกัตํำแจ้วกันคนเลยต่ำแจวกินกับปิ้ง กระลอกแก้มแดงรอบนี้ในพันแก้วประเทศปิ้งของโพนรอบนี้บอกว่าจังซีเลยละบริกิจจะดนละปิงของโพนนะมันนี้ประเทศปิ้งของโพนเลยมาํามาต่าเจียวจำคนคน,นเลยอจ่าจำขักกับแม่กินแ่บๆทบจนค่อยเดินทางกลับบ้าน,น,นคนเลย ผ่านแกวโซ่สีมือมานี่ปปิ่งหอมโพลนะเออทาเกือทาไป็นนด่แล้วก็แดกเขาฮืนมันคักกันแหละอาจตะไฟก็ได้ใจเนาะปิ่งปิ่นเนาะเอาชะอ,อีกทานมันะจู่กบข้างหนึ่งก็สูงอีกแล้ว บอบเขียงออบุญมองกายได้เขียงเลยไม่ใช่ีน,นาานะนอะ,อะโอ้ปิน้นบรก,กายจะสุกเลยคนเลยหลุนนี้ลุน่นปีงหอมโพนสุดยอดเลยคนเลยอ๋อตัว มาก่อได้เอาบัดนี้เอามาฝักเพิ่นบัดนี้สุก <pi recuperates cat Church> มากินผลไม้ด้วยคนด้วยอืมเไปแต่เธอกับ,บัวชูได้กินนะผมมีเวลาแบบว่าวมันคนหลายนะแต่นี่มันคนน้อยและเฮ็ดกินหเหรอเรามีตะลาบแกงอ้อมเนาะอืมอืมโอ้ยเรียบร้อย เต็มถ้วย <Okay. S 1> นึ่งบาทครับโอเคบาดนี้ครับครับจุดยอดมาถือว่าได้กินเมนูหอมมาหนีก,กันนี่แหละคนเลยนี่ปิ้งหอมพโตนกระนายนดนเลยหรือว่ากระหล่ำแกมแดงนี่มีแก้วข้วาต่ำดคนเลยต่ำแก้วผ้าผ้าเนยกับปิง้งเระหล่ำแกมแดงแซ่บคนเอามากินเผาเศร้ากันแซ่บเผาเผาเขาลามบมาคือเกลือเขาว่ะ

ทุกคนหวานมากเลยเสียงย้งมันนะเอาให้ทูทุกคนตัดไม่แล้วครูตัดไม่แล้วหัวโอ้ยมันแบบอ่ะมันกลิ่นมากกว่าบุกทุกคนหอมหอมโพนมันนะหอมโพนล หมอกลนมันคับด้วยไงหมอกลมมือถืาคนโตแห้งเติบได้ทุกคนคือฮะตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มที่ร้อยทุกคนเลยพี่พากันเก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับบ้านทุกคนเลยมีแต่สำหรับคลิปนี้การที่ปิดตัวนี้ก่อนผมขอบใจบัสุกุลทุกคน หับสมคลิป้จนจบกนาดคลิปหน้าเจอไหมคนเลยแตงคินีใบสบายดี